ในบทตรรกศาสตร์ม.4 นะคะ น้องๆจะต้องรู้จักการหาค่าความจริงของประพจน์ค่ะ ซึ่งการหาค่าความจริงของประพจน์ก่อนที่จะหาได้ต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่าตารางค่าความจริง แล้วก็ตัวเชื่อมของประพจน์ก่อนนะคะ ตารางค่าความจริงคืออะไรก็คือตารางที่บอกค่ะว่าเอ๊ะถ้าข้างหน้าจริงข้างหลังเท็จแล้วสุดท้ายแล้วได้ค่าความจริงเป็นอะไรนั่นเองเนาะซึ่งที่สำคัญก็ต้องมีตัวเชื่อมด้วยนะคะ คราวนี้เห็นในตารางเนาะเราจะรู้จักตัวเชื่อมทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะคะ ในตัวนี้เรามาเป็นสัญลักษณ์แต่เดี๋ยวพี่เขียนคำอ่านให้ค่ะ ตัวแบบนี้นะคะเหมือนตัว V นะคะเหมือนตัว V นะคะมันอ่านว่าหรือค่ะหรือ วิธีการอ่านคืออ่านว่า P หรือ Q นะคะแล้วก็ตัวที่เป็น V คว่ำค่ะตัวนี้คือคำว่าและนั่นเองค่ะตัวนี้คือคำว่าและนะคะส่วนลูกศรตัวนี้ค่ะตัวนี้คือเครื่องหมายที่เรียกว่าถ้าแล้วนะคะวิธีการอ่านคือถ้า P แล้ว Q ถ้า P แล้ว Q นะคะส่วนอันสุดท้ายค่ะมีหัวลูกศรไปกับสองข้างนะคะเรียกว่าเครื่องหมายก็ต่อเมื่อนะคะ คราวนี้ค่ะแต่ละเครื่องหมายแต่ละตัวเชื่อมนะคะก็จะมีค่าความจริงที่แตกต่างกันค่ะวิธีการอ่านตารางค่าความจริงทำอย่างนี้ค่ะ บรรทัดแรกนะคะบรรทัดแรก P เป็นจริง Q เป็นจริงค่ะอ่านนะ P เป็นจริง Q เป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นของบรรทัดนี้มันคือแทน P เป็นจริงค่ะหรือแทน Q เป็นจริงค่ะแล้วเราต้องมาคิดว่าเฮ้ยจริงหรือจริงเนี่ยมันได้อะไรเนาะได้จริงหรือได้เท็จกันแน่นะคะ ซึ่งความหมายของตัวเชื่อมหรือก็คือถ้ามีตัวหนึ่งจริงจริงเลยค่ะซึ่งมันมีตัวจริงไหมมีนะคะจริงทั้งคู่แบบนี้ได้จริงแน่นอนนะคะบรรทัดต่อมาถ้าเป็นจริงหรือเท็จนะคะอันนี้คือ P เป็นจริง Q เป็นเท็จนะคะ P เป็นจริง Q เป็นเท็จได้อะไรคะมีจริงตัวหนึ่งจริงเลยค่ะได้อะไรได้จริงเหมือนกันนั่นเองเนาะ จากนั้นบรรทัดต่อมาค่ะเป็นเท็จหรือจริงนะคะเท็จหรือจริงก็มีตัวหนึ่งจริงจริงเลยนะคะใส่จริงลงไปนะคะอันสุดท้ายค่ะเท็จหรือเท็จนะคะเท็จหรือเท็จได้เท็จนะคะใส่เท็จลงไปนะคะแล้วก็คราวนี้คอลัมน์ต่อมาคือเครื่องหมายและนะคะและจะจริงได้ต้องจริงทั้งคู่ค่ะและจะจริงได้ต้องจริงทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้นบรรทัดแรกค่ะบรรทัดแรกคือ P จริง Q จริงและก็เป็นจริงค่ะจริงและจริงได้จริงนั่นเองเนาะ บรรทัดที่2ค่ะจริงและเท็จค่ะได้เลยคะและจะเป็นจริงได้ต้องจริงทั้งคู่ค่ะเพราะฉะนั้นการมีเท็จโผล่มาก็เท็จเลยนะคะเท็จและจริงก็เท็จนะคะเท็จและเท็จก็เท็จนะคะคราวนี้เครื่องหมายถ้าแล้วค่ะเครื่องหมายถ้าแล้วถ้าข้างหน้าจริงแล้วข้างหลังต้องจริงด้วยถึงจะได้จริงนะคะเราจะได้ว่าจริงแล้วจริงนะคะได้จริงค่ะแต่จริงแล้วเท็จคือเท็จนะคะส่วน2อันล่างที่ข้างหน้าเป็นเท็จถ้าข้างหน้าเป็นเท็จเครื่องหมายค่าแล้วค่าความจริงเป็นจริงทันทีค่ะ โอเคไหมมันแตกต่างนะถ้าข้างหน้าเป็นเท็จนะคะเครื่องหมายถ้าแล้วนะคะได้ค่าความจริงเป็นจริงทันทีนะคะไม่จำเป็นต้องดูข้างหลังเลยนะคะก็ต่อเมื่อจริงเมื่อไหร่คะจริงเมื่อข้างหน้ากับข้างหลังมีค่าความจริงเหมือนกันนั่นเองค่ะจริงกับจริงได้จริงนะคะจริงกับเท็จก็เลยได้เท็จนะคะเท็จกับจริงไม่เหมือนก็เท็จนะคะเท็จกับเท็จเหมือนกันได้จริงนะคะแล้วอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนไปทำนะคะเราก็จะถามว่าอ๋อพี่คะหนูต้องท่องหมดทุกบรรทัดเลยค่ะไม่ค่ะสังเกตว่าจริงๆแล้วมันมีจุดที่แตกต่างอยู่ค่ะอย่างเช่นค่ะอย่างเช่นหรือค่ะเห็นทุกบรรทัดไหมจริงหมดเลยมีบรรทัดเดียวที่เป็นเท็จคือเท็จหรือเท็จหรือเท็จค่ะเพราะฉะนั้นวิธีการจำค่าความจริงของหรือคืออ๋อมีเท็จกรณีเดียวนะคือเท็จหรือเท็จหรือเท็จค่ะที่เหลือเป็นจริงหมดเลยค่ะและล่ะคะและก็เหมือนกันค่ะเขามีจริงแค่กรณีเดียวค่ะคือจริงหรือจริงค่ะที่เหลือเท็จหมดเลยจ้าแล้วถ้าแล้วอะคะถ้าแล้วเขามีเท็จกรณีเดียวค่ะคือจริงแล้วเท็จที่เหลือจริงหมดเลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นวิธีการจำเราอาจจะจำแค่ตัวที่มันแตกต่างนะคะหรือมีเท็จแค่กรณีเดียวคือเท็จหรือเท็จนะคะและมีจริงแค่กรณีเดียวคือจริงหรือจริงนะคะถ้าแล้วมีเท็จกรณีเดียวคือจริงแล้วเท็จนั่นเองค่ะส่วนก็ต่อเมื่อมันเป็นไงคะหัวท้ายเหมือนกันได้จริงนะคะแค่นี้ค่ะแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งพี่เสริมให้พี่ไม่ได้เขียนมาก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะถ้าตัวนี้เอาไว้หน้าอะไรนะคะมันคือคำว่านิเสธนะคะนิเสธนะคะหรือพูดง่ายๆคือกลับค่าความจริงมันถ้า p เป็นจริงอยู่ใส่นิเสธเข้าไปปุ๊บกลายเป็นเท็จนะคะถ้า p เป็นเท็จอยู่ใส่นิเสธปุ๊บกลับด้านเลยค่ะกลายเป็นจริงนั่นเองนะคะแค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้จากพวกนี้ไปทำเรื่องการหาค่าความจริงของประพจน์กันค่ะ ขั้นแรกอ่านโจทย์ค่ะเขาบอกว่ากำหนดให้นะคะ P มีค่าความจริงเป็นจริง P เป็นจริง Q มีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะแล้วให้เราหาค่าความจริงของทั้งหมดนี้นะคะอย่างแรกใส่สิ่งที่เรารู้ลงไปก่อนค่ะ P เป็นจริงก็เป็นจริงนะคะมีเครื่องหมายและมีวงเล็บนะคะ not ค่ะ Q เป็นอะไรคะ Q เป็นเท็จนะคะแล้วอะไรคะแล้ว P แล้ว P P เป็นจริงใส่ลงไปค่ะจากนั้นวิธีการก็คือค่อยๆทำค่ะค่อยๆทำคือทำจากข้างในวงเล็บมาก่อนนะคะข้างในวงเล็บอันไหนไม่ได้ทำลอกไปก่อนเนาะในวงเล็บต้องทำอะไรก่อนคะ not ของ F ค่ะ not ของเท็จได้อะไรคะ not ของเท็จหรือนิเสธของเท็จกลับด้านเลยกลายเป็นจริงนะคะเราก็ได้ว่าเป็นจริงค่ะแล้วอะไรแล้วจริงนะคะจากนั้นทำในวงเล็บค่ะในวงเล็บข้างหลังต่อค่ะฟึบจริงแล้วจริงได้อะไรคะข้างหน้าไม่ได้ทำอะไรลอกลงมานะคะจริงแล้วจริงได้อะไรคะถ้าแล้วมีเท็จกรณีเดียวคือจริงแล้วจริงแล้วเท็จนะคะที่เหลือเป็นจริงหมดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็นจริงด้วยใส่จริงลงไปค่ะและเป็นไงคะ และมีจริงกรณีเดียวคือจริงและจริงมันจริงและจริงปะใช่แสดงว่าเป็นจริงนะคะจบค่ะเห็นไหม ค่อยๆตีกรอบลงมาแล้วก็ได้คำตอบเรียบร้อยนะคะคราวนี้ลองดูแบบที่มันยาวขึ้นนะคะว่าเราทำได้ไหมนะคะกำหนดให้ P และ Q นะคะมีค่าความจริงเป็นจริงโอเค P จริง Q จริง R เป็นเท็จค่ะ ก็แทนก่อนเลยค่ะ P เป็นจริงหรือ not ค่ะ Q เป็นจริงค่ะแล้วมีเครื่องหมายถ้าแล้วอยู่นะคะแล้วก็ในวงเล็บค่ะ not ค่ะ R เป็นเท็จค่ะและค่ะ P เป็นจริงค่ะหรือค่ะ Q เป็นจริงและ not ของ P คือ not จริงนะคะ คราวนี้ค่อยๆทำค่ะทำจากในวงเล็บก่อนนะคะอะไรที่อยู่ในวงเล็บรวมกันก่อนเนาะวงเล็บหน้าตัวนี้รวมกันได้อะไรคะได้จริงหรืออะไรคะ not ของจริงคือ not ของจริงคือเท็จนะคะค้างไว้นะคะแล้วค่ะวงเล็บค่ะเรามี not ก่อนได้ไหมคะค้างไว้ก่อนเนาะไปทำข้างในก่อนนะคะเท็จและจริงได้อะไรคะเครื่องหมายและมีจริงแค่กรณีเดียวคือจริงและจริงที่เหลือเท็จหมดแสดงว่าตัวนี้ได้เท็จนะคะเห็นไหมโอเคนะวงเล็บนี้นะคะออกมากลายเป็นเท็จนะคะหรือค่ะวงเล็บค่ะ จริงก็คือจริงค่ะ not ของจริงเป็นเท็จนะคะปิดวงเล็บนะคะจากนั้นเราจะได้ว่าจริงหรือเท็จได้อะไรคะหรือมีเท็จกรณีเดียวคือเท็จกับเท็จที่เหลือจริงหมดอันนี้ก็เลยได้จริงนั่นเองเนาะเครื่องหมายถ้าแล้วค่ะตัวนี้มีวงเล็บอยู่ใส่วงเล็บด้วย not ของเท็จค่ะ not ของเท็จได้จริงนะคะหรือจะบอกว่านิเสธของเท็จได้จริงก็ได้เนาะเครื่องหมายหรือค่ะแล้ววงเล็บตัวนี้ล่ะคะเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายและมีจริงกรณีเดียวคือจริงกับจริงที่เหลือเท็จหมดใส่เท็จลงไปเลยจ้า เรียบร้อยจากนั้นทำยังไงต่อคะข้างหน้าทำอะไรไม่ได้แล้วค้างไว้ก่อนค่ะข้างหลังในวงเล็บได้อะไรคะจริงหรือเท็จได้จริงนั่นเองเพราะหรือมีเท็จกรณีเดียวคือเท็จหรือเท็จที่เหลือจริงหมดนะคะ ถึงขั้นนี้แล้วขั้นสุดท้ายของเราแล้วค่ะจริงแล้วจริงค่ะเครื่องหมายถ้าแล้วเป็นไงนะมีเท็จแค่กรณีเดียวคือจริงแล้วเท็จนะคะมันเข้าข่ายเท็จไหมไม่ที่เหลือเป็นจริงหมดเลยเป็นจริงหมดเลยใส่จริงนะคะข้อนี้ก็ตอบว่ามีค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเอาไปใช้แค่นี้เลย